ดูนะครับ ขอเก้าอี้หน่อยขอเก้าอี้ครูนั่งหน่อย
แปลงตาม
ไม่มีใครทำไอ้เพชรเลยเหรอ โอ้โหสาวอุ้มไอ้เพชรมาจากขี่มอไซค์มาด้วย โอ้โห
ไอ้เป้เหรอ
นะครับนักเรียนเดี๋ยว ต่อไปนี้ ครูจะร่างให้ดูนะครับอันนี้ ที่ครู เตรียมมาเนี่ยอันนี้ก็คือ เป็นงูที่ชื่อว่างูก้นขบนะครับงูก้นขบอันนี้คือของจริงเนาะ ขยับได้อันนี้คือส่วนหัวของเขาวิธีการจับงูเนี่ยอย่าจับส่วนหัวเขาเดี๋ยวเขาจะตกใจเขาอาจจะมีสะดุ้งมีอะไรบ้างอันนี้คือส่วนหาง เวลาที่เราเจองูต้องรู้ก่อนอันไหนคือส่วนหัวส่วนหางนะครับแล้วก็การช้อนจับเนี่ยต้องค่อยๆช้อนที่ท้องเขาเบาๆ ถ้ากรณีที่เราจะเอาวางบนมือแบบนี้เห็นไหมครับแต่ว่าตัวนี้น้องเขาขี้กลัว นะเขาจะสังเกตว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยลักษณะทางกายภาพเขาจะมุด มีหัวอยู่นี้เห็นไหม อันนี้คือส่วนหางนะ คล้ายๆกันไหมคล้ายๆส่วนหัวไหม เห็นไหม ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาจะต่อสู้เนี่ยเขาจะยกส่วนนี้ขึ้นมานะครับยกขึ้นมาเพื่อให้เห็นเป็นเหมือนกับเป็นแม่เบี้ย นะครับ แต่ว่าครูจะวางไว้ในนี้กันให้น้องเขาอยู่ตามธรรมชาติ วิธีการก็คือ ในการร่างแบบสเกลเราจะต้องรู้ก่อนว่าภาพต้นแบบอันนี้เขาเรียกว่า golden ratio นะครับ golden ratio ก็คือการวัด แบบ สัดส่วนทองคำ นะครับ ให้เราเอาแผ่นนี้ลองวัดแบบสัดส่วนทองคำก็ได้ วัดไปที่สเกลของเรา สัดส่วนทองคำคือสัดส่วนที่สวยงามที่สุดในการถ่ายภาพหรือการเขียนภาพนะครับ โอเคเมื่อเราได้แล้วต่อไปก็เริ่มร่าง ตามสัดส่วนซึ่งต้นแบบของครูอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นท่าที่เขากำลังจะแผ่แม่อันนี้คือส่วนหางเขาซึ่งเขากำลังแผ่เหมือนแผ่แม่เบี้ยเพื่อที่จะขู่ศัตรูนะครับ ดู วิธีการร่าง ครูจะร่างส่วนที่เป็นส่วนตัวมาก่อนแบบนี้ สังเกตดูข้อมือไหมครับข้อมือมันจะหมุนมาแบบนี้ตลอด นี้ แล้วงูเนี่ยจะมีแกนกระดูกสันหลัง มีแกนกระดูกสันหลังแบบนี้ ครับ คือถ้าเรามองอนาโตมีไปเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะเป็นกระดูกแบบนี้ กระดูกซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของตัว
หน้าแบงค์
ซี่โครง เป็นแบบนี้ เข้าใจไหมลักษณะตัวเขาถึงมีส่วนโค้งแบบนี้เราถ้าเกิดเราจับที่ตัวเขาเนี่ยเขาจะพองตัว นะ คล้ายๆคล้ายๆ
อึ่งอ่าง
ตอนแรกเขาจัดประเภทว่าไอ้ตัวนี้เป็นอยู่ในประเภทซาลามันเดอร์ด้วยซ้ำไป
กบ
ซาลามันเดอร์คือตัวพวกไอ้พวกอะไรกิ้งก่าพวกอะไรพวกเนี้ย
ให้แต่เจ้าแต่เจ้า
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาบิดโค้งเข้าไปนะครับ ในนี้มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่ ซูมไหม
ลองดู เดี๋ยวหลังจากที่ครูสาธิตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ คุณลุงโอเนี่ยได้แนะนำให้รู้จักว่างูประเภทนี้ เขาเจอมายังไงนะครับเล่า history เล่าประวัติ ของงูตัวนี้ให้ฟัง ปึ๊บนี่เขาก็จะมาแผ่แม่เบี้ยขึ้นมาแบบนี้
จับมือจับมือ
ใครจับมือกัน
ผมกับเติร์ดครับ
ใคร
ผมกับเติร์ดครับ
เติร์ดเหรอ
เติร์ดทำไมเป็นคนอย่างนี้
เอาละ
อะไรครับน้องน้องตอบแชทแล้วเนี่ย
เอาละอุ๊ย
ว้า
เป้มีเด็กนะครับ
เหรออยู่ปีอะไรครับ
ปีหนึ่งรอบนี้เป้ไม่กินหมูแล้ว
คือเป็นอิสลาม
เด็กแพ้ละ
แผนกอะไรลูก
ชอบกลค่ะ
ว้าว
จะช่างคนให้ได้เลย
ช่างกลอีกแล้วช่างกลมาหลายคนแล้วเจ็บก็ช่างกลหลายคนแล้ว
เออเหลือคนหัวละ
ไม่จริงใจ
ผมให้หมดเลยไม่ต้องไว้แล้ว
ต้องโกนหัว
มันไม่มีใครที่จริงใจเท่ากับเด็ก
ขอ5 นาทีค่ะ
อ๋อครับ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  ผมนี่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นบ้างจังเลยครับ
คุณเคยมีเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เคยมีครับผมโสดเอ้ย
เมียคุณจะด่าไหม
ผมรักภรรยาผมที่สุดในโลกครับ
ไม่ใช่แล้วครับ ใช่ไม่ใช่ความจริง
ไม่ใช่ความจริง
ที่พูดว่ารักเมียไม่ใช่ความจริง
แล้วฮะมันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นคำโกหกครับ
เดี๋ยวหลังจากสอนเสร็จก่อน เราจะค่อยเช็คบิลกันทีละคน
มีธุระพอดีเลยวันนี้
เป็นลงหรือเปล่า
อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลากเส้นมาเนี่ย นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเส้นมันจะเชื่อมต่อกัน เห็นไหม
เออจำมาให้ละ กามู
อ้าว แม่งเซรั่มนารา
อะไร
ไอ้นี่มันจบเสร็จแล้วนะ
เซรั่มนารา
ไม่จบไม่สิ
เซรั่มนารา ว่า เรียกทำไม
อย่างเดียวเลยกินอย่างเดียวเลย
แล้วเป็นงูอ่ะจานตรงนี้มันกินได้ไหมจาน
กินได้แต่เขาไม่นิยมกินกันเพราะว่า มันยังไง
น้อย
มึงจะกินงูให้ได้เลยเหรอวะ โถ
มันเซรั่มนารา
เกี่ยวอะไรกับเซรั่มนาราวะ
อ่ะ อันนี้คือลักษณะของดวงตาเขาเห็นไหมครับดวงตาเขาจะอยู่ประมาณ ชิดกับเกล็
เล็กมาก
ดที่สองเห็นไหมเห็นไหมกลมๆดำๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับตรงเนี้ย
ครับ
เล็กมาก
จิ้มเข้าไปเลย
เอ้ย
กินไม่ได้ครับอันตรายมาก
เนี่ยเบลอแป๊บนึงโฟกัสกัน
โฟกัสได้ไหมครับ
ได้ละ
อย่างเงี้ยนะครับนี่คือดวงตาของเขา
กามู
นี่ดวงตาเขาจะอยู่บริเวณช่วงนี้ครับ
มันจะขยายดาวเลย
น้องเขาจะแบ๊วๆหน่อย
เอาแล้วเริ่มแผงฤทธิ์แล้ว
น่ารัก
โดน
ผ่อนต้องผ่อนคลาย
ที นี้เขาจะเป็นแกนสันหลังมาแบบนี้ นักเรียนหยิบเล่ม ที่พี่โฟกหยิบมาให้คุณหน่อยดิที่โฟกเปิดอะหยิบมาหน่อยดิ
ทางมาดิ
โค้ดโค้ดโค้ด
พี่โฟกในเล่มเนี้ย ขอให้ดูเป็นแนวทางนิดนึงเนาะ ก็คือการเขียนภาพพวกนักเรียนอาจจะเขียนภาพสัตว์เลื้อยคลาน
ล็อกคอแล้ว
อันนี้คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้เกี่ยวกับนก นี่คือพวกสีที่เราใช้ในการเขียนภาพ
งูร้องไง
เห็นไหมครับ งูมีกล่องเสียงไหมนักเรียน
อืมเหมือนจะ
นักเรียนคิดว่ามีกล่องเสียงไหม
มี
ไม่มีโอ้โอ้ยโอ้ย
เนี่ยแบบเนี้ย ฝั่งนี้ คืองูที่ไม่มีพิษฝั่งนี้คืองูที่ไม่มีพิษนะครับฝั่งนี้คืองูที่ไม่มีพิษ อันนี้คืองูเหลือมหรืองูหลาม
ไม่ได้วะ
รันด้าครับ
อันนี้คืออะไร
เหมือนจะเหลือมหรือเปล่านะ
หลามครับ
อันนี้คืองูหลามอันนี้คืองูเหลือม
เป็นไง
เพราะว่าเขาสังเกตจากเส้นถ้าเป็นเส้นขีดดำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
เฮ้ยเก่งว่ะ
งูเหลือมเนาะ
กาหมู
อันนี้จะเป็นงูหลามถ้างูหลามเนี่ยลายจะคล้ายๆแบบลายของยีราฟ นะครับถ้าเป็นงูเหลือมลายจะเป็นแบบตารางแบบตาข่ายที่เป็นระเบียบ นะครับอันนี้เป็นงูแสงอาทิตย์ซึ่งจัดเป็นตระกูลเดียวกับนี่แหละ
สีดิ
นี่เลย ตระกูลเดียวกับน้องแดเนียลเลยนะครับ นี่เลย
แจเนียล
อันนี้ก็จะเป็น งูเลยนะครับลุงโอ
ว้าวแฟนซื้อให้
งูปล้องทองนี่จะเป็นงูปล้องทอง
โรแมน
อันนี้เป็นงูเขียวปากจิ้งจกนะครับอันนี้เป็นงูเขียวกาบหมาก อันนี้เป็นงูทางมะพร้าวหรือที่เราเรียกกันว่าพี่ห้าว
อ๋อแฟนซื้อสีให้
ตัวเนี้ยนะอันนี้คืองูสิง นะครับแต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นงูที่มีพิษนะครับเป็นงูที่มีพิษ ตัวนี้คืองูจงอางเป็นงูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อันนี้คืองูเห่างูเห่าก็จะมีสองประเภทด้วยกันก็คือ เป็นงูเห่าที่สามารถพ่นพิษได้และไม่พ่นพิษนะครับ
คนผิด
ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ออกไป นะ
คนผิด
อันนี้คืองูแมวเซา ตัวนี้คืองูแมวเซาอันนี้คืองูกระปะ
แมว
อันนี้คือ งูเขียวหางไหม้3ตัวนี้เป็นเขี้ยวพับได้หรือตระกูลที่เขาเรียกกันว่าไวเปอร์นะครับ นี่ที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ที่เป็นถ้านักเรียนเจอแบบขาวดำขาวดำแล้วเว้นช่องห่างแบบ แต่แบบนี้ไม่ใช่แต่แบบนี้ไม่ใช่อันนี้คือใต้ท้องของเขา นะครับแบบนี้คือใต้ท้องของเขา แต่ถ้าเจอระยะห่างแบบนี้เมื่อไหร่แล้วเป็นลายอานม้าแบบนี้เมื่อไหร่อย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาดเพราะอันนี้คืองูพิษที่มีพิษร้ายแรงสามารถเสียชีวิตได้ภายใน15นาที นะครับ อันนี้คืองูสามเหลี่ยมอยู่ตรงนู้น ไปหยิบมาสิ ไปหยิบมาสิสีเหลืองดำนะครับ
ไอ้ปังก็จะจับผัดเผ็ดอย่างเดียวเลย
นะครับอันนี้คืองูสามเหลี่ยม งูสามเหลี่ยมเนี่ยใช่หยิบมา
เนี่ยมันเผ็ดเนี่ย
เผ็ด
น่ากินว่ะ
จะกินอย่างเดียวเลยกินอย่างเดียวเลย
อันนี้คืองูสามเหลี่ยม นะครับนักเรียน
อันนี้รสกล้วย
นี่คืองูสามเหลี่ยมซึ่งลักษณะของ
รสกล้วย
ที่เขาเรียกว่างูสามเหลี่ยมอ่ะสังเกตดูว่าลักษณะแกนสันหลังเขาจะเป็นแกนแบบนี้แล้วก็ด้านข้างลำตัวก็จะเฉียงลงมาแบบนี้มันคล้ายๆกับเป็นสามเหลี่ยม แล้วระยะห่างของเกล็ดเนี่ย จะห่างกันที่ประมาณ 4-5 เกล็ด แบบนี้แต่ถ้าเป็นเกล็ดสีดำจะอยู่ประมาณที่7เกล็ดด้วยกัน นะครับ
เชียร์บีบ
ถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่อย่าเข้าใกล้กลางวันเขาจะเลื้อยช้ามากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอกลางคืนเขาจะคล่องตัวมากนะครับ
ดิบ
ตัวนี้นะ ระวังอย่าจับที่ปากนะครับนักเรียนโอเค
คุยปากเบี้ยวซะด้วยเราอะ
อันนี้ก็จะเป็นตระกูล งูเขียวที่มีอยู่ในประเทศไทยเราเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เขียวปากจิ้งจก เขียวปากแหนบเขียวปากจิ้งจก งูเขียวพระอินทร์งูเขียวกาบหมากงูเขียวดงลาย งูเขียวดงลาย อันนี้งูเขียวชนิดหนึ่งที่เป็นศัตรูกับตุ๊กแกเลยก็คืองูเขียวอะไรครับ
มีจริงไหม
ปากประหลด
ฮะ อันนี้งูเขียวพระอินทร์
มีจริงไหมเนี่ย
นะครับอันนี้งูเขียวล่อน ความเท่ของงูเขียวตัวนี้ก็คือมันสามารถล่อนไปในอากาศได้ อันนี้คืองูเขียวบอลที่คนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นงูเหลือมที่เป็นสีเขียวไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะเป็นงูเขียวชนิดอื่นๆที่ มันหายากนะครับเดี๋ยวอันนี้ครูขอกลับไป เขียนให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
หน้าเหมือนหน้าเหมือนหน้าเหมือน
โอเค ต่อไปกลับมาที่งานของเรา นะครับ
ว่า
งานของเราเสร็จแล้วทีนี้เราก็เน้นเส้น นะครับ ลักษณะลายของเขาบนตัวเนี่ยเขาจะเป็นลายแบบ สลับกันก็คือขาวดำ
I don't wanna find
แล้วเกล็ดด้านบนจะเป็นหกเหลี่ยม
ว้าว
เกล็ดด้านบนสันหลังเนี่ยจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับแกนสันหลัง เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราก็ซ้อนไป
สะบัดหัวทำไม
เจ็บไหม ไม่ถามว่า
นี่นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นเกล็ดด้านล่างนะครับเกล็ดด้านล่างเนี่ยจะลองนับไปดูซิว่ามันมีกี่เกล็ดลองสังเกตดู
200ครับ
ลองสังเกตดูไม่ใช่ถ้านับจากเกล็ดบนอันนี้คือเกล็ดบนนับไป1 2เขาจะนับเฉียงนะเขาจะไม่นับตรงมานะ1 2 3 4 5 5เกล็ดด้วยกันนี่เห็นไหมรัดแน่นมากเลยนะเห็นไหม อันนี้คือพฤติกรรมที่เขาตกใจ นะครับพฤติกรรมที่เขาตกใจเขาจะรัดแน่นแบบนี้ นี่ขนาดเป็นงูเล็กนะแล้วนักเรียนที่ดูที่เป็นงูเหลือมงูหลามเนี่ยเวลารัดเนี่ย
คอหักเลยอะ
มันจะเป็นไง
ไม่หลอกเอา
เพราะฉะนั้นเกล็ดเขาจะเฉียงแบบนี้ใช่ไหมอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นี้
นี่แหละ
นี่
นะ
เมื่อกี้มีกี่เกล็ดนะ
อ่า
1 2 3 4 5แล้วเกล็ดเขาก็จะเรียงต่อกันแบบนี้ไปนะครับ
จับตุ
นี่แหละ
โอ้ใจเย็น
4 5โอเค 1 2
ละเอียด
นี่แหละ
3 4 5 1 2 3 4 5
ขาวจั่วเลยนะขาวเหมือนเซียนเลย
ขอดูส่วนหัวหน่อยสิลูก
จุกเลยจุกจุก
หัว อ้าวดูสิ ส่วนหัวตรงนี้เขาจะเป็นแบบเกล็ดแบบเป็นรูป หกเหลี่ยม แบบนี้ ไอ้เส้นตรงเนี้ยสำคัญ เหมือนมือสัมภเวสีอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะหนูว่าใช่ มืออ้วนๆกลมๆอ่ะ น่าจะกินมาเยอะ ตัวนี้น่าจะกินอิ่มนอนหลับ
โดราเอมอน
ตอน
มีต่อด้วยนะมีต่อให้ด้วยเดี๋ยว
<laughs> ตอนอะไรล่ะ
ก็พูดโดราเอมอนตอน
ตอนอะไร
ประตูไปไหนก็ได้
ไฟฉายขยายส่วน
กลับบ้านไหม กลับบ้านไปนอนเถอะ
ขยายส่วน ย่อส่วน
ย่อเลย
นี่ แล้วงูเขาจะแลบลิ้นเพื่ออะไรครับเดี๋ยวต่อไปจะให้
ล้อเลียนครับ
ลุงโอเดี๋ยวจะให้ลุงโอเขาอธิบายนะครับว่า ลักษณะของการแลบลิ้น อันนี้คือวิธีการสาธิตการร่าง
เต้สอนให้ดู
จะประมาณนี้
เดี๋ยวสอนทีให้ดู
พอเราร่างเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนเน้นเอาดูนะครับต้องเน้นส่วนที่เป็น outline ก็คือส่วนของเส้นขอบนอกอีกทีหนึ่ง วันนี้เอาแค่ร่างพอ เอาแค่ร่างภาพแค่นั้นพอนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นการลงพื้นนะลงพื้นด้วยสีขาว
เลย
โอเคไหม มีใครสงสัยในขณะที่ครูปฏิบัติไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะให้ลุงโอเป็นคนอธิบายลักษณะทางกายภาพของงูก้นขบตัวนี้ให้ฟังอีกที
งูเป้า